สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่าน วันนี้ก็มาให้เบิ้งโครง ว่าวก้านลานครับหลาใบครับ หรือว่าว่าวบินสูงครับ นี่เป็นผมเฮ็ดออกมาเป็นหลาใบนกนะครับผม เฮ็ดให้มีส่วนคล้ายคลึงกับนก นะครับผมบ่ว่าจะเป็น แท่นหางนะครับ <coughs> แท่นหางนะครับ แท่นหางนะครับ ใส่สูตรคำนวณเอานะครับ เบื้องตรง จะง่อยปากของหัวนกนะครับของหัวนะครับประเภท แกไม้ออกมานะครับ เป็นลูกคล้ายๆกับหัวนกนะครับจะมีจะง่อยปากนกนะครับมีหูดังนกนั่นด้วยครับ แต่ว่ามีตานะครับตาให้คิด ภาพเอานะครับผม เครื่องมือบ่มีเห็ดนะครับ เห็ดได้ซ้ำนี้นะครับ ส่วน ปีกนะครับก็คือเก่านะครับ กลมเกลี้ยงเรียวหางหนูนะครับ นี่ ความใหญ่ของปีกกลางปีกอายุที่13 มิลลิเมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ อันนี้เป็นแบบกลมนะครับเรากลมเกลี้ยงเรียวหางหนูนะครับผม ทั้งสองปีกนะครับใหญ่เท่ากันครับ แต่ที่มาแตกต่างก็คือว่า ล้านปีกบน นี่จะ เนื้อดำจะมีความแข็งกว่า ล้านที่เป็นเนื้อแบบออก สีอ่อนกว่านะครับ สีพอแข็งทออันแบบดำนะครับ ก็เลยมาไว้เป็นปีกล่างนะครับ ปีกล่างก็ต้องอ่อนกว่าแล้วนะครับ ว่าวก็จะขึ้นง่ายนะครับ ขึ้นง่ายขึ้นดีแล้วครับ ด้านนะครับ มีจะง่อยปากมีหูดังนกครับมีหัว แล้วก็เป็น ไส้ไล่เขามาครับจะเป็น ความเพิ่มความสวยงามครับ ขึ้นมาแล้วครับอันนี้เฮ็ดเล่นเองนะครับผม พอว่าวไงครับ ลูกค้า ซื้อก็คือสิขายให้บ่ได้ครับเพราะว่า มันส่งบ่ได้เนาะครับ ถ้าอยากได้อีหลีต้องมารับเอาอยู่บ้านเนาะครับ การมัดกะ สไตล์ อาจารย์รู้คือเก่าเนาะครับผม มัดแบบนี้ครับ ยางแก้ปัญหามากครับจนลงตัวครับทุกเมื่อนี้ครับ โค้งมาแล้ว อ่านมัด ไม่ปีก ก็คือเก่าเนาะครับเป็น มัดไขว้สลับเลี่ยงเส้นเนาะครับผม เพิ่มความสวยงามไปน้ำแล้วก็ความแน่นหนา ความแข็งแรงครับมาก่อนเลยคือความแข็งแรงในการมัดนะครับ แน่นครับ ส่วนพวกเอวอะไรไม่เอวนี่ก็จะ กับเหลากลมคือเขานะครับผม ครับ ผมเกลี้ยงคือเขาครับ ไล่โค้งให้มันได้ตาม ที่เราต้องการนะครับผม กลมหมดครับผม เหลากลม เหลากลมครับการสปริงความแข็งแรงมันสิ ดีนะครับ ผมเกลี้ยงเลียวหางหนูครับ นี่ก็กลมเหมือนกันครับ นี่น้อยครับเนี่ยประมาณ3 มิลลิเมตรครับ ความใหญ่ ของอะไรพวก ส่วนโค้ง นี่ครับนี่น้อยแน่ๆนี่ครับ ความใหญ่ประมาณ 3-4 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนเขาก็อยู่ประมาณ กลางๆก็อยู่7 มิลลิเมตรครับ6 มิล 7 มิลครับ ข้างล่างก็จะเป็น5 มิลครับเขาล่างนะครับ5 มิลลิเมตรครับเกิดมาตรงกลางนะครับ นี่ใส่สนูนะครับผม ตัวนี้ใส่สนูครับไม่อกนี่จะ ลืมเห็นเบิ้ง นี่สิเป็นสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมข้างหมูครับเพราะว่าเนื้อใหม่มันบ่ได้เต็มปานใดครับอันนี้ครับ ก็เลยบ่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเต็มปานใดครับออกเป็นข้างหมูไปครับ แต่ว่าก็เน้นความแข็งครับความแข็งแรง รับน้ำหนัก คันสนูรับน้ำหนักวาวได้เนาะครับ <coughs> ครับผม เรื่องเพิ่ง การมัด <coughs> มันต้องอีกด้านหนึ่งครับมันก็มัดเลี่ยงเส้นให้เขาครับปกติครับ มัด เขา มัดเลี่ยงเส้นปกติครับ อันนี้เป็นด้านหลังครับ หลังวาว ครับผม ก็ ภาพโดยรวมก็ตัวนี้ก็ 100% แล้วนะครับรอแต่ แปรผ่าลมนะครับรอให้สีย้อมใหม่มันแห้งนะครับถึงท่าเสร็จเมื่อกี้นะครับ โอเคเนาะครับก็พอให้พี่น้องเขาได้เบิ้ง ได้แย่ง ครับ เพื่อบางคนต้องการอยากเฮ็ดน้ำก็ลองเฮ็ดเบิ้งนะครับผม ถ้าเฮ็ดงามมันก็มีความสุขครับกับ งานฝีมือเจ้าของเนาะครับผม คนเบิ้งก็ได้เบิ้งน้ำเฮาเปิดเพิ่นตาไปเนาะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปจนจบนะครับคลิปนี้แค่นี้เนาะครับสวัสดีครับผม